อันนี้เป็นสมุนไพรสูตร สระแล้วผมดกดำเป็นเงางามค่ะ มี มะกรูด ขิงแก่ค่ะ หั่นหั่นหั่นเข้าไป แล้วก็ เดี๋ยวเราได้เยอะๆเราก็จะใส่ ดอกอัญชันนะคะ ใส่ได้ไปเลยไม่จำกัดจำนวน เยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ นี้เราก็ไปเก็บมาจากบ้านเราเหมือนกันนะคะ ใส่ลงไปหั่นครึ่ง ส่วนขิงก็ใส่ไปประมาณ ครึ่งโลค่ะ ต้องล้างดินให้สะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้สามอย่างเนี้ยนะคะ แล้วก็เอาไปต้มให้เปื่อย ต้มให้เปื่อย พอเปื่อยเสร็จแล้วก็เอาไป บด ใช้เครื่องบดก็ได้นะคะ เครื่องปั่น บดแล้วก็เอากากออก เอาน้ำเฉพาะน้ำมาสระผม เราจะสระผม ใช้หลังสระผมธรรมดาสองครั้ง แล้วก็ครั้งสุดท้ายเหมือนแทนยานวดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มแล้วค่ะ